10 ปีเพิ่งเสร็จ
10 ปีเพิ่งเสร็จ
ผมเงินด้วยอะไรด้วยก็ค่อยๆทำค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ รถสวยมากเลยพี่
ขอบคุณครับ
นี่พี่เขาบอกว่าเป็น เครื่อง2โรนะครับ Bridgeport NA โอ้ยดูเสียงนี่ หวานเจี๊ยบ นี่เพื่อนๆเขากำลังมากันแล้ว สวยมากเลยอะคันนี้ โอ้ยเดี๋ยวสายพานหน้าเหมือน supercharge เหมือนกันนะ นี่ครับ แก๊งมาแล้วฮะ พี่ก็เติม E20 เข้าไปอยู่ โหดมาก Deluxe RX2 โคตรสวยเลยอ่ะ มันรถปีสัก70ได้ไหมพี่
1971ครับ
1971อันนี้คือทำพวก body ทำอะไรทุกอย่างเลยใช่ไหมเพราะว่ามันแบบมันใหม่ทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ ทำใหม่ทั้งคันเลย
ทำใหม่ทั้งคัน
ทำ body มา3 รอบแล้วทำเสร็จแตกหรือทำใหม่แตกหรือทำใหม่นี่
อ๋อ
โหเหนื่อย
อันนี้ผมถามเป็นความรู้นะพี่
ครับ
พวกเนี้ยยังหาได้อยู่ใช่ไหม
หาได้ครับแต่เหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็ต้องขยันเข้าเว็บ
แต่เหนื่อยใช่ไหม อ๋อ
แล้วต้องดูไปสิงอยู่ตามกลุ่มของเมืองนอกที่เขาแชร์อะไรกันอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแรประมาณนึงเหมือนกัน
ใช่ใช่อย่างอันเนี้ยผมก็ present เลยผม ตัวนี้ถ้าเห็นในeBay นะที่ของ Pack Performance นี่คือเป็นผมเป็นคนผลิต
อ๋ออันนี้คือพี่เป็นคนผลิต
ใช่เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมมาหาไอ้ตัวเนี้ยให้รถตัวเองไม่ได้
อ๋อก็เลยผลิตมันซะเลย
แล้วผมมีชิ้นสมบูรณ์อยู่อันนึงแล้วจริงๆอ่ะผมพยายามสั่งฝรั่ง มันโดนแม่งหลอกมาเกือบหมื่นอ่ะเป็น 3D ปริ้นแล้วแบบสภาพ
อ่า
แล้วทีนี้
แล้วอันนี้คือเป็น
ผมขึ้นโมฉีดพลาสติกเลยอ่ะ
อ๋อขึ้นโมฉีดพลาสติก
ขึ้นโมไป70,000
อ๋อ <laughs> ก็คือได้ที่มาสี่อัน
เพื่ออยากได้ใช่ครับเพื่อ
อ้าวแล้วอย่างนี้ขายราคาเท่าไหร่พี่
ผมนี่ยิงขายชุดหนึ่งเหรอ2,000
เฮ้ย
4 อัน 2,000ผมขึ้นโมมา70,000แต่จริงๆอ่ะที่ถ้าอย่างคนไทยที่สั่ง
<laughs>
Pack Performance อ่ะ eBay อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ซื้อผมไปเพราะผมดีลกับเขามาตั้งนานแล้ว
อ๋อ โอเค
ใช่
ฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับพี่
ของผมเหรอครับอ๋อก็ใน
ครับผม
Facebook ก็เคนล่มฉัดเงินครับแล้วก็
เคนล่มฉัดเงิน
ถ้าใน YouTube ก็ Watch Ken ครับลองเข้าไปครับผม
Watch Ken โอเคขอบคุณมากครับพี่ Watch Ken
ขอบคุณ มากครับครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปดูรถพี่เขาที่งานดีกว่าสวยมาก โอ้โหแต่โมที่พี่เขาทำเองนี่สวยเหมือนกันนะดูดิดูดิ พี่ก็ขาย4 อัน 2,000เออสวยว่ะ เดี๋ยวรอฟังเสียงกันนะครับ คันนี้มันแบบเกินไป โอ้ยลมบังนิดนึง โอ้ยโคตรมัน โคตรมัน